แต่จะทำให้มันแตกนี่ไม่ได้มันเป็นของมันเองนะฮะ มันจะให้ดอกไม้ออกดอก <laughs> แต่เร่งมันไม่ได้ฮะ
ความเข้าใจมันจะรู้เองนะครับ
ครับ
ถ้าว่า ขาดผู้ที่เดินทางมาก่อน
ครับ
ก็เลยมองความรู้สึกตัวนี่ แบบมองผ่านๆไปครับ
ครับ
ซึ่ง ในชีวิตประจำวันมันดู ไม่สำคัญอะไรด้วยนะครับ
อ่า
รู้แค่รู้สึกตัวคนจะคิดอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ความต่อเนื่องกันยาวนานจากเพื่อนพิสูจน์อันนี้ครับ
ครับ ผมเคยแนะฝรั่งฮะ แล้วก็2 ปีให้หลังเนี่ย คือไม่รู้จักกันแนะในชั่วโมงพุทธศาสนาเขามาเยี่ยมวัดที่เซนต์หลุยส์แล้วเขาบอก2 ปีให้หลังเขายังทำอย่างนี้อยู่นะ <laughs> เขายังคลึงนิ้วให้รู้สึกตัว
ครับ
<laughs> ก็รู้สึกเป็นเรื่องที่ประหลาดนะว่าเขาก็เห็นคุณค่าในความรู้สึกธรรมดาธรรมดา
ครับ
<laughs> ความรู้สึกสดๆมั้งฮะ
ครับ ความรู้สึกตัวคือความรู้สึกตัวครับ
อ่า
มัน ภาษาพูดได้เท่านี้ครับ
ครับ
ซึ่งความรู้สึกตัวที่แท้จริงนั้นต้องรู้เองครับ
ครับ
รู้เอง ดังนั้นผมรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ครับ
ทั้งที่เป็นเรื่องง่ายง่ายดาย
อืม
ครับ ผมเคยถูกหลวงพ่อเทียนเอานิ้วจี้สีข้างครับ
ครับ
ผมกำลังนั่ง หลับตาอยู่นะ
ครับ
ท่านแล้วท่านถามว่า ปฏิบัติทำไม
ครับ <laughs>
ผมก็ งงๆต่อคำถามของท่านนะ ท่านมือบีบ พระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ท่านว่างั้นนะ
อ๋อครับ
แล้วผมก็ตีความผิดๆอีกแล้วครับ
อืม
คิดว่าท่านจะ คุยโอ้ตัวสิ
อ่า ที่หลวงพ่อเทียนบอกว่าปฏิบัติหมายว่าไปยึดถือ วิธีที่ทำยังไงฮะ
ผมมองเป็นกลางๆนะฮะ
อ่า
เป็นธรรมดาที่ผู้ มาใหม่จะต้องยึดถือครับ
อ่า
ยึดถือพระรัตนตรัยเป็นหลัก
อ่า
ถือเอาคำสอนของพระเจ้าเป็นเสมือนดอกกุญแจ
อ่า
หรือไฟส่องทางนะ
อ่า
จนกระทั่งค่อยๆค่อยๆเห็นความสลักสำคัญของ ความรู้สึกตัว ผ่านถ้อยคำต่างๆครับ
อ่า
คือไม่สนใจถ้อยคำนะ
อ่า
สนใจตัวความรู้สึกตัวจริงๆครับ
ล้วนๆนะฮะ
ครับ และการสอนก็เปลี่ยนท่าทีครับ
อ่า ที่อาจารย์เรียก สวลักษณะนั่นนะฮะ สวสังเวทนาที่อาจารย์เคยบอก
อ๋อครับโสสังเวทนา แปลตรงๆความรู้สึกตัวครับ
ที่ท่านนาคารชุนเอามาพูดนะฮะ
ครับ
ท่านนาคารชุนนี่หลังพระพุทธเจ้า700 ปีพ.ศ. ประมาณ 1,800 พ.ศ. 1,800 ปีมาแล้ว
ครับ ความรู้สึกตัวคือความรู้สึกตัวครับ
ไม่มากกว่านั้นไม่น้อยกว่านั้น
ไม่มากไม่น้อยกว่านี้แล้ว ครับ
<laughs>
คำอธิบายส่วนใหญ่เป็นการ จูงใจปลอบประโลมให้ภาวนาเท่านั้นเอง
แต่ความรู้สึกตัวเราก็สามารถทำให้มันอยู่กับเราได้ตลอดวัน ทั้งวันเลยนะ ไม่ใช่ว่านั่งปฏิบัติ คือมันอยู่กับชีวิตเราเลย
ครับ คือเมื่อเรารู้สึกตัวแล้วเราจะรู้สึกอีกครับ
มัน
ครับมัน บอกเล่าถึงคุณสมบัติของตัวเองครับ ซึ่งเราก็ค่อยเรียนรู้จากความรู้สึกตัวนี่เองครับ
ผมจะบอกฝรั่งว่ามัน feed on itself มันงอกจากตัวมันขึ้นไป
ครับ ปกติ ผู้คนจะสนใจธรรมะน้อยครับ
อ่า
แต่สนใจพิธีรีตองมาก
ครับจริงครับ
ครับ
เขาต้องการไปนิพพานชาติหน้า
ครับ
<laughs> ผิดจุดมุ่งหมายพระพุทธเจ้าฮะ ผิดจุดมุ่งหมายพระพุทธเจ้าฮะ
แต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะฮะเรื่องธรรมดาที่ จะมีการงอกงามไปตามลำดับ
อ่า
พระสาวกของพระเจ้ามีน้อยรายที่ ตัดลัดตรงไปสู่ความรู้สึกตัวนะ
อ่า อย่างพระพายะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ พระพายะฮะ พระพายะที่ว่า
ครับ มีรายที่แปลกประหลาดอย่างพระองคุลิมานี่แปลกประหลาดครับ
อ่า
ไม่ได้ภาวนามาก่อนเลยครับ
อ่า
แถมเป็นฆาตกรด้วย
อ๋อ
แต่พอได้ยินเราหยุดแล้วเธอยังไม่หยุด
ครับ
อย่างนี้อธิบายยากครับ
ครับ มันเกิดความตื่นตัวขึ้นมา
ครับ
คงรู้สึกตัวนะฮะ
การฆ่าผู้อื่น อย่างองคุลิมานั้น เกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยมัน สุดวิสัยที่อธิบายครับสุดวิสัยที่อธิบาย
อ่า
ไม่ได้ปฏิบัติด้วยนะฮะ
อืม
แต่การเอาการฆ่าเป็นการ เป็นมรรค
ครับ อืม
กรณีพายะ นี่ไม่ใช่นักฆ่าครับ แต่เป็นผู้ที่จริงจังมาก
อืม
ปตาจารา ภิกษุณีเนี่ย
อ่า อันนั้นเศร้าโศกมาก
ครับ พบกับชะตากรรมอย่างที่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปไม่ค่อยได้เจอครับ คือพ่อแม่ พี่ชาย ลูก ตายหมดในวันเดียว ขอบคุณ
เป็นความเกินพอดีหรือเปล่าฮะ
ครับ
พวกนี้มันเกินพอดีเลยทำให้เหวี่ยงกลับมาทั้งไทย
เสียสติไปเลยนะฮะ
อ่า
คนเหล่านี้พบพุทธองค์เข้าก็เปลี่ยนชีวิตไปเลยครับ ท่านประกาศในทำการที่ประชุมครับเพราะว่าปตาจารา เรื่องผ้าเข้ามาครับคือเสียสมบูรณ์ดีหมดเลยครับ
อืม ครับ
ความทุกข์โศกมันท่วมทับ ท่วมท้นเหลือเกิน
อืม
พระเจ้าใช้คำว่า จงรู้สึกตัวเถิดน้องหญิงนะครับ
อืม
มีคำว่ารู้สึกตัวนี่มันเป็นหลัก แกก็รู้สึกได้จริงๆด้วยครับ
อ่า
โดยการ นำทางนิดเดียว
ครับ
เรื่องอัศจรรย์เหล่านี้นะครับ ได้ถูกทอดทิ้งไว้ในพระคัมภีร์ เราไปเรื่องปาฏิหาริย์หรือเรื่องอะไรนะ แต่ความหมายของคำว่าจงรู้สึกตัวเถิดน้องหญิง
อืม
ไปปลุกสำนึกว่ารักพี่ชายมากนะ
อืม
แล้วก็ ลูก สองคนเพิ่งคลอดใหม่คนด้วย
ครับ
รู้สึกตัวเถิดน้องหญิงเลย คล้ายๆแพร ช่วยชีวิต
ครับ